Itipi so bhagavā
arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Itipi so bhagavā
arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Itipi so bhagavā
arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Itipi so bhagavā
arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Itipi so bhagavā
arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุ ทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา ติ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกั สาติ
คุณผู้ชมครับและในขณะนี้รูปหล่อทองคำคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะครับได้เคลื่อนมาถึงณมหาวิหารของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วร่วมกันตั้งจิตอนุโมทนาบุญพร้อมกันทั่วโลกนะครับสาธุ
ค่ะ สา ธุ
และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับคุณธนาพรครับผู้มีบุญทุกท่านตลอดจนกระทั่งลูกหลานคุณยายอาจารย์ที่ได้ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ นี่คือเหตุการณ์ครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความศรัทธาของลูกหลานคุณยายอาจารย์ที่ได้พร้อมใจกันมาแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อมหาปูชนียาจารย์ผู้เลิศเฉกเช่นคุณยายอาจารย์นะครับรวมถึงความงดงามตระการตาความพร้อมเพรียงกันของเหล่าพระภิกษุ อุบาสกอุบาสิกาและสาธุชนลูกหลานคุณยายอาจารย์สุขาสังคสาสามัคคีนะครับความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุขนั่นเองในริ้วขบวนอัญเชิญรูปหล่อทองคำของคุณยายอาจารย์ ทุกๆภาพนะครับที่ปรากฏในคลองจักษุของทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางสถานี GBN อยู่ในขณะนี้ ย่อมตราตรึงแล้วก็เปี่ยมไปด้วยความปีติเบิกบานใจ และทุกๆก้าวย่างของคณะสงฆ์และผู้แทนลูกหลานคุณยายอาจารย์ทุกคนในริ้วขบวน ยิ่งได้เห็นก็ยิ่งก่อให้เกิดความปลื้มปีติและภาคภูมิใจในฐานะที่เราได้เป็นลูกศิษย์หลานศิษย์คนหนึ่งของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งลูกหลานคุณยายอาจารย์ทุกท่านคะ การแสดงความกตัญญูกตเวทีนะคะ ต่อคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงในครั้งนี้ ก็ได้เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ของเหล่าศิษยานุศิษย์ทุกคนที่มีความเคารพ ความรักต่อคุณยายอาจารย์ค่ะ โดยมีหลวงพ่อธรรมชโย เป็นผู้นำในการบูชาธรรมต่อคุณยายอาจารย์ ด้วยความเคารพเทิดทูนบูชา ซึ่งในวาระสำคัญนี้นะคะ เราก็ได้ประกาศคุณของคุณยายให้เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนทั่วโลก โดยการหล่อรูปเหมือนทองคำของท่านด้วยทองคำที่บริสุทธิ์ขนาด1เท่าครึ่งจนเสร็จสมบูรณ์ และกำลังจะเข้าสู่การประดิษฐาน เป็นการถาวรในมหาวิหารของคุณยายนั่นเองค่ะ ทุกๆลำดับขั้นตอนนั้นนะคะ ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ควรค่าแก่การเชิดชูคุณธรรม เมตตาธรรม และบารมีธรรมของคุณยายอาจารย์ ให้เป็นที่ปรากฏแก่สายตาของชาวโลก สมดังที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารท่านได้กล่าวยกย่องคุณยายค่ะว่า เป็นหนึ่งไม่มีสองอย่างแท้จริงค่ะ
ทุกท่านครับดังนั้นการเกิดมาเป็นลูกศิษย์หลานศิษย์ของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะครับนับเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐแล้วก็นับเป็นความภาคภูมิใจของชีวิตของพวกเราเพราะว่าตลอดในช่วงระยะเวลาที่เราได้ร่วมกันกตัญญูบูชาธรรมแด่ท่านด้วยสิ่งที่ดีที่สุดประณีตที่สุดเป็นเครื่องย้ำเตือนจิตใจและความตั้งใจของเราครับที่จะสร้างบารมีตามติดท่านไปอย่างใกล้ชิด ให้บุญทุกๆบุญที่เราได้กระทำเนื่องด้วยคุณยายอาจารย์นี้เองก่อเกิดเป็นสายบุญที่เชื่อมเราไว้กับท่านและทำให้พวกเราทุกคนได้ก้าวตามติดคุณยายอาจารย์สร้างบารมีไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมนั่นเองครับคุณผู้ชมครับสำหรับพิธีกรรมในช่วงอัญเชิญรูปหล่อทองคำคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงจากสภาธรรมกายสากลนะครับไปสู่ที่มหาวิหารของท่านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วและเรากำลังจะเข้าสู่พิธีกรรมลำดับต่อไป คือพิธีประดิษฐานรูปหล่อทองคำ ในช่วงเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับช่วงนี้คุณธนาพรนรมาศผมรณกรอินคำชัยพร้อมด้วยทีมงานถ่ายทอดสดลาไปก่อนครับขอกราบอนุโมทนาบุญและพบกันใหม่ในช่วงถัดไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ